คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กล่าวสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเฮียบวยเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ค่ายเกม CQ9 นะฮะนักกายกรรมนะครับมาดูกันหน่อยครับว่าวันนี้จะได้กำไรสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้เฮียพกทุนมาที่500 บาทนะ ขอปรับเป็นหน่อยแล้วกันนะฮะไปที่27 บาทเลยแล้วกันนะฮะไป มาโอ้โหเคมาแบบนี้สวยงามฮะยังไงต่อ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โหวายมาแบบนี้โอ้โหเป็นเรื่องเลยทันทีฮะเป็นเรื่องเลยฮะโอ้โหได้เท่าไหร่ครับ657 บาทนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะโอ้โห จังหวะมันมาดีจัดอย่างนี้นะฮะโอ้โหเนาะ มาลุยกันต่อครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะขอบคุณมากๆนะทุกคนนะโอ้โห เอาว่ะยังไงวายมาแบบนี้โอ้โหสวยงามฮะถ้าวายมาเชื่อมนะโอ้โหมึงเอ้ยไม่อยากจะคิดนะฮะ เคมาแต่ไม่จ่ายนะทุกคนนะโอ้โห ยังไงอะ scatter ก็ไม่เข้าสักทีนะทุกคนนะโอ้โหวายมาแบบนี้ยังไง เอาสักทีหน่อยพี่เอาสักทีหน่อย โอ้โหไม่เข้าเฉยทุกคน โอ้โห สวยงามฮะ48 บาทนะก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะทุกคนนะโอ้โห เอาหน่อยครับพี่ มาดิอย่างนี้ ไม่จ่ายนะทุกคนนะโอ้โห เซ็งจัดยังไงฮะจังหวะนี้เอาต่อหรือเปล่า Q มาก็ไม่เข้านะฮะเคมาโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะมาดิยังไงฮะ โอ้โห เซ็งจัดฮะเจอแบบนี้ยังไงวายมาจ่ายหรือเปล่าไม่จ่ายว่ะทุกคนโอ้โหเนาะ มาอีกเด้ ยังไง ส่งมาดีตั้งแต่แรกนะฮะต้องมาให้สุดทางหน่อยนะทุกคนนะ โอ้โห วายมาแบบนี้สวยงามฮะ120 บาทนะ ก็ไม่ได้ห่วยแตกอย่างที่คิดนะฮะเกมนี้เป็นเกมดีนะค่ายเกมใหม่นะฮะโอ้โหยังไงโอ้โหเคมาอยู่นะ ก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะทุกคนนะ ถือว่ามันจะไม่ได้กำไรสักบ้างนะ30 บาทโอ้โหเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องจัดจัด มาดูหน่อยครับโอ้โหยังไงจังหวะนี้ ต้องมาแล้วหรือเปล่าโอ้โหวายมาแต่ไม่ได้ใช้นะทุกคนนะ เนาะ มายังไง เคมายังไงไม่มาสักหน่อยแล้ววะพี่ โอ้โห Q มาก็ไม่จ่ายนะทุกคนนะ K มาแบบนี้สวยงามฮะได้เท่าไหร่330 บาทโอ้โหช่วยต่อชีวิตไปอีกนะทุกคนนะ โอ้โห scatter ก็ไม่เข้าสักทีนะทุกคนนะ โอ้โหมาหลอกฝันเฉยนะทุกคนนะยังไงดอกนี้โอ้โหไม่มาเฉย K ก็ไม่จ่ายด้วยนะ โคตรเค็มอะไรป่านนั้น มาดูกันหน่อยครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะวันนี้นะ โอ้โหดอกนี้ยังไงฮะ240 บาทก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะทุกคนนะเฮ้ยเอาดิเอาดิมาดิมาดิโอ้โหโดนหลอกอีกแล้วหรือเปล่านะฮะโดนหลอกอีกหรือเปล่าโอ้โหมันไม่ไหลลงมาวะ มันดึงกลับเฉยนะทุกคนนะโอ้โหไม่เป็นไรนะฮะ มา เอาต่อครับโอเคมาก็ไม่ได้จ่ายนะ ยังไงอะ โอ้โหโคตรเฮียนะฮะ คิวได้อยู่นะได้อยู่นะ ยังไงอะจ่ายหนักๆเลยพี่โอ้โห มาดิ โอ้โห นึกว่าจะเข้าให้แล้วไม่เข้าเฉย มาดิเคมาแล้วนะ ยังไงไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลจ่ายว่ะ เซ็งจัดแบบนี้ยังไง มาดิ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 โอ้โหมาอยู่นะทุกคนนะมาอยู่นะโอ้โห10 free game นะ10 free game นะมาดูกันฮะว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ แล้วมาเอาหน่อยเฮ้ยพี่ เอาหน่อย โอ้โหมาแบบนี้ฮะ109เฮ้ยไม่ใช่นะขออภัยนะฮะ189 บาทนะโอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้วนะทุกคนนะโอ้โหยังไงมาแน่นอนจังหวะนี้ ยังไง โอ้โห อย่างเฮี้ยเลยฮะไม่จ่ายซะด้วยนะทุกคนนะ มาต่อครับยังไง โอ้โห โคตรจะเฮี้ยนะฮะจังหวะนี้นะ A มาได้ A นะ มา โอ้โหพี่จ่ายหนักๆเลยเฮ้ย โอ้โหเอามาหมุนวาล์วเล่นหรือเปล่านะทุกคนนะ คิวมาได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหแต่มันจ่ายเบาไปนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้โห ยังไงอะ ได้อยู่นะ A ได้นะทุกคนนะ เอาอีกเดมาเด โอ้โห เหลืออีก2หมุนนะทุกคนนะ ยังไง โอ้โหคิวมาได้อยู่นะทุกคนนะโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับ มาดูฮะรอบสุดท้ายคงน่าจะว้าวนะ โอ้ยไม่ว้าวนะทุกคนนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้เลิกนะฮะ รวมยอดนะฮะ633 บาทนะทุกคนนะ โอ้โหวันนี้ก็กำไรเละๆแล้วนะครับ1,000นะ เอาเรื่องนะ โอ้โหทุน500เองนะฮะวันนี้กำไรแล้วนะ bye bye นะฮะวันนี้นะฮะขอตัวก่อนนะครับ bye bye